สปอยวันพีซตอนที่ 1116 กับแผนการของจอยบอยที่มีให้คนรุ่นใหม่ และอาวุธในตำนานโบราณได้ถูกเปิดใช้งานเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ เอาล่ะไปรับชมกันได้เลย สวัสดีครับ พบกับ Oh See This Studio ช่องของคนรักหนัง การ์ตูน อนิเมะ และ comic ภาพหน้าปกตอนที่ 1116 เราจะได้เห็นกับยามาโตะที่กำลังรับยาและขนมดังโงะจากโอซึรุนะครับ ใกล้กับปราสาทบุปผา และเราจะได้เห็นอุราชิมะ นักมวยปล้ำซูโม่นะครับที่เคยสู้กับลูฟี่อยู่ด้านหลังปกด้วย เริ่มตอนมานะครับ เราจะได้เห็นปฏิกิริยา reaction นะครับ เพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับคำพูดของเวก้าพังจากทั่วโลกนะครับ เมื่อมีคนถามถึงสงครามโลกเมื่อ 800 ปีที่แล้ว และชาวบ้านก็เริ่มได้ตั้งคำถามว่า สงครามเมื่อ 800 ปีที่แล้ว ยังดำเนินต่อไปอย่างนั้นหรือ ที่ไหนยังไง แต่มันเป็นไปไม่ได้เลย ที่ใครจะมีชีวิตจากเวลานั้นจนถึงเวลานี้ และสงครามเกิดขึ้นได้อย่างไร และทำไมไม่มีใครรู้เรื่องนี้จนเวก้าพังออกมาพูด และทำไมเรายังไม่รู้สึกถึงสงครามจนถึงณบัดนี้ และในขณะที่เวก้าพังพูด ภาพก็ได้ตัดไปที่ท่านอิม ท่านอิมก็ยังมาเป็นเงาอยู่เหมือนเดิมนะ หรือว่าตัวแกเป็นเงาวะ ไม่เห็นรูปร่างหน้าตายกเว้นเนตรสังสาระของแกเลย ท่านอิมนะครับจะอยู่ในห้องดอกไม้กำลังเดินไปที่รูปภาพของคนคนหนึ่งนะครับ ซึ่งครึ่งหนึ่งของรูปก็อยู่ในความมืด แต่เราจะได้เห็นว่ารูปผู้หญิงคนนั้นนะครับ มีรูปร่างหน้าตาคล้ายกับองค์หญิงวีวีเป็นอย่างมาก และท่านอิมก็ได้มองและเงียบไป และภาพก็ได้ตัดมาที่อาราบัสตานะครับ เราจะได้เห็นอีกาลัมและกาลูกำลังร้องไห้นะครับ เพราะโปสเตอร์ของการหายตัวไปของวีวีอย่าร้องเลยอีกาลัมวีวีอยู่กับไอมอร์แกนสบายดี แต่อีกาลัมไม่ได้รู้เรื่องนี้นะครับ และเราจะได้เห็นเปรูและจาคา พร้อมกับองครักษ์ทหารชั้นสูง ยืนข้างหลุมศพของราชาครอปบ้า เพื่อไว้อาลัยให้กับราชาของเขาที่ล่วงลับไปแล้ว และตัดมาที่การถ่ายทอดสดของเวก้าพังต่อ เวก้าพังได้พูดว่าฉันต้องขออภัยอย่างสูง แต่ข้าอยากให้ทุกท่านทราบเรื่องนี้ ฉันต้องการสร้างแหล่งพลังงานที่จะเป็นรากฐานสำคัญของความก้าวหน้าของโลก แต่มันยังไม่สมบูรณ์แบบ และมันคือ Mother Flame และในที่สุด Mother Flame ก็ได้มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้ว มันคือพลังงานที่จะทำให้การดำรงอยู่ของทุกชีวิตบนโลก อุดมสมบูรณ์อย่างแน่นอนสักวันหนึ่ง แต่แล้ววันหนึ่งเสี้ยวหนึ่งส่วนหนึ่งของ Mother Flame นั้นได้ถูกขโมยไป และมันได้ถูกเติมเชื้อเพลิงให้กับอาวุธโบราณ และภาพก็ได้ตัดมาที่เกาะเอ็กเฮดอีกครั้งหนึ่ง เราจะได้เห็นมาเธอร์เฟรมที่กำลังลุกโชนอยู่ และเราจะได้เห็นภาพของ กองทัพทหารเรือที่กำลังสั่นกลัวอยู่ กับกองเพลิงที่อยู่ตรงหน้าเขา เพราะเจ้าหน้าที่ไซเบอร์โพล อยู่ใจกลางเกาะแล้ว เข้าใกล้ไม่ได้เลย ดูเหมือนว่าทะเลเพลิงนั้นจะน่ากลัวเป็นอย่างมาก และเราจะได้เห็นเจ้าหน้าที่ไซเบอร์โพลตกอยู่ณกลางเกาะกับแปซิฟิต้ารุ่นใหม่ เป็นแฮนค็อก และภาพก็ได้ตัดภาพมาที่สตุสซี่และก็เอดิสัน สตุสซี่ได้พูดว่าเกาะสั่นสะเทือนเป็นอย่างมาก มีบางอย่างเกิดขึ้นเอดิสัน เอดิสันก็ได้พูดว่าฉันก็กลัวเหมือนกัน นี่มันวุ่นวายมากเกินไปแล้ว เหล่าพวกเซราฟิมและไซเบอร์โพก็ต่างล้มลง กลุ่มหมวกฟางอาจจะไม่สามารถลงไปยังเมฆเกาะได้อีกต่อไป สตุสซี่ก็ได้ถามต่อว่าล้มลงอย่างนั้นเหรอ มันหมายความว่ายังไง เอดิสันก็แจ้งเรื่องนี้ให้กับสตุสซี่ทราบว่ากำลังมี1 ใน 5ผู้เฒ่าที่แข็งแกร่งมากมุ่งหน้าไปที่นั่น ฉันขอร้องล่ะสตุสซี่ได้โปรดออกไปจากที่นั่นซะ และอยู่ๆสตุสซี่ก็ได้พูดขึ้นว่า จะเป็นอะไรไหมถ้าฉันปล่อยคาคูให้เป็นอิสระ เอดิสันก็ตกใจว่าเธอพูดอะไรของเธอขึ้นมาน่ะ สตุสซี่ได้พูดว่าพวกเขาอาจจะถูกลงโทษในภายหลัง พวกเขาจะไม่ไล่ตามกลุ่มหมวกฟางอย่างแน่นอน และฉันคิดว่าฉันรู้ว่าการเคลื่อนไหวต่อไปของเขาจะเป็นอย่างไร เอดิสันก็พูดต่อว่าฉันเข้าใจแล้วสตุสซี่ ขอโทษที่ทำให้เธอรู้สึกเจ็บปวดแบบนี้ พวกเขาคือเพื่อนของเธอใช่ไหม ขอโทษที่ทำให้เธอต้องทรยศพวกเขานะ แต่เธอก็ยังคงช่วยพวกเราเอาไว้ ทั้งสองอย่าง คือความรู้สึกของเธอที่แท้จริง ความไม่ลงรอยกันในอารมณ์ของเธอ พิสูจน์ได้แล้วว่าเธอเป็นมนุษย์สตุสซี่ ทำสิ่งที่เธอต้องการและเอาตัวรอดไปให้ได้นะ สตุสซี่ก็ได้ตอบเอดิสันว่าโอเค กลับมาที่คำพูดของเวก้าพัง เขาได้บอกถึงเรื่องราวของอาณาจักรลูรูเซีย ว่าอาณาจักรนั้นโดนทำลายโดยอาวุธโบราณที่ได้เปิดใช้งานด้วยมาเธอร์เฟรมของฉัน ฉันเสียใจมากที่ปล่อยให้อาวุธโบราณนั้นได้รับการฟื้นคืนชีพ แต่ฉันก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนลงมือทำ แต่ผลลัพธ์มันก็ชัดเจนแล้ว ว่าฉันนั้นมีส่วนเกี่ยวข้องในการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ และการตายของผู้คนมากมาย ฉันรู้สึกถึงความรับผิดชอบอันหนักหน่วงสำหรับฉัน และฉันเสียใจเป็นอย่างมาก และนี่คือข้อพิสูจน์ที่ไม่สามารถหักล้างได้เลยว่า อดีตนั้นไม่ใช่ภัยพิบัติธรรมชาติที่จมโลกเก่า แต่เป็นอาวุธที่ทำลายโลกในอดีต และมันสามารถเกิดขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งในอนาคตอย่างแน่นอน และเราจะได้เห็นโมดะหญิงสาวที่รีดนมวัวในอาณาจักรลูลูเซีย และพลโทโคเมล ต่างตกใจกับเรื่องที่เวก้าพังพูด ที่ว่าอาณาจักรลูลูเซียนั้นได้โดนทำลายโดยอาวุธโบราณ และเราจะได้เห็น reaction ของผู้คนมากมายเกี่ยวกับเรื่องนี้ และภาพก็ได้ตัดมาที่อาณาจักรโพรเดนซ์ ราชาอาริซาเบโลที่2แห่งอาณาจักรนั้นได้ตกใจและได้พูดขึ้นว่า อาณาจักรลูลูเซียหายไปอย่างนั้นเหรอ ผู้ดูแลเขาได้พูดขึ้นว่า เราไม่ได้รับข้อมูลใดๆเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย ราชาอลิซาเบโลที่2ก็ได้ให้ องครักษ์ของเขาช่วยไปยืนยันเรื่องนี้ในทันที และองครักษ์ก็ได้ตอบว่าครับท่าน และภาพก็ได้ตัดมาที่บัลติมอร์ผู้คนของเมืองนั้นก็ได้พูดขึ้นว่า เวก้าพังนั้นมันไม่ใช่ความผิดของคุณเลย และเราจะได้เห็นโมโมโนสุเกะกับคินเอมอน อยู่ๆโมโมโนะก็พูดถึงเรื่องอาวุธพลูตัน แต่ก็โดนคินเอมอนได้ขัดว่าอย่าพูดเลย ท่านโมโมโนสุเกะในภาพถัดมาเราจะได้เห็นคอกโคไดกำลังตั้งใจฟังเกี่ยวกับข้อความของเวก้าพัง และเราจะได้เห็นท่าทีของชิราโฮชิและชาวเงือก เมื่อเวก้าพังได้พูดถึงจอยบอย เรื่องที่ส่งต่อเรื่องอาวุธโบราณให้กับคนรุ่นหลัง และตัดมาที่มารีนฟอร์ดแห่งใหม่ เราจะได้เห็นปฏิกิริยาของเซนโกคุ และซูรุเซนโงคุยัดขนมโอคากิเข้าปากด้วยความเครียดอย่างรวดเร็ว และซูรุก็ได้ด่าเซนโงคุว่าเดี๋ยวแกจะสำลักเอานะไอ้แก่งี่เง่า ถัดมาที่อาคาอินุก็ได้บ่นขึ้นว่า นายพูดทุกอย่างจริงๆ ไอ้เวก้าพัง พร้อมกับความโกรธเกรี้ยวของเขา และเวก้าพังก็ยังได้พูดต่ออีกว่า จอยบอยน่ะได้วางแผนส่งต่ออาวุธโบราณทั้ง 3 ชิ้นให้กับคนรุ่นต่อๆไป แต่เวก้าพังก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมจอยบอยจึงพยายามทำสิ่งนั้น นั่นเป็นเหตุผลที่ว่า เขาไม่สามารถพูดได้เลยว่า ฝ่ายไหนเป็นฝ่ายดีหรือฝ่ายไหนเป็นฝ่ายชั่วในความขัดแย้งครั้งนี้ แต่ในสักวันหนึ่งมันก็คงชัดเจน แล้ววันนั้นโลกก็จะเสี่ยง น้ำท่วมโลกอีกครั้งหนึ่ง และนี่คือคำเตือนจากฉัน และยังมีปริศนาอีกมากมายเกี่ยวกับ100 ปีแห่งความว่างเปล่า แต่มันมีกลุ่มโจรสลัดกลุ่มหนึ่งที่รู้เรื่องราวทุกๆอย่าง กลุ่มนั้นก็คือกลุ่มของราชาโจรสลัดโรเจอร์นั่นเอง และเหล่าลูกน้องของเขา และในขณะที่เวก้าพังพูดถึงกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์ เราจะได้เห็นคล็อกคลัดในแหลมแฝด จากนั้นภาพก็ได้ตัดไปที่หมู่เกาะชาบอนดี้ ผู้คนที่กำลังดู การถ่ายทอดสดของเวก้าพังต่างตกใจ เกี่ยวกับเรื่องของราชาโจรสลัดนั่นเอง และภาพก็ได้ตัดมาที่เกาะเอ็กเฮดเราจะได้เห็นยอร์กกำลังตกใจสิ่งที่เวก้าพังพูดเกี่ยวกับเรื่องมาเธอร์เฟรมถูกขโมยไป เนื่องจากเธอไม่ได้ synchronize ข้อมูลใดๆเกี่ยวกับภารกิจลับของเธอกับพังเรคคอร์ด ยอร์กคิดไปเองว่า เมื่อเวก้าพังรู้ว่ารัฐบาลโลกกำลังมาหาเขาไม่เพียง แค่ซ่อนตัวเท่านั้น แต่เธอก็รู้แล้วว่าหอยทากสุดพิเศษนั้นอยู่ไหน และยอร์กก็ได้โทรไปหาท่าผู้เฒ่าเพื่อแจ้งตำแหน่งของหอยทากสุดพิเศษนั้น และได้พูดขึ้นว่าฉันรู้แล้วว่าหอยทากพิเศษนั้นอยู่ไหน หุ่นยนต์ยักษ์โบราณกำลังปกป้องมันอยู่ และภาพก็ได้ตัดให้เราเห็น ห้าผู้เฒ่ากำลังมุ่งหน้าไปหาหุ่นยนต์ยักษ์เอลเดอร์ที่กำลังลุกโชนไปด้วยเปลวไฟ พร้อมทำภารกิจของเขาอยู่ และข้อความของเวก้าพังก็ได้ดำเนินต่อว่า พวกกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์นั้น พวกเขาได้เรียนรู้เกี่ยวกับความเป็นจริง ของประวัติศาสตร์ส่วนนั้น แต่ทำไมพวกเขาถึงหายตัวไป โดยไม่บอกใครเลย เกี่ยวกับเรื่องราว100 ปีที่ว่างเปล่า และในเมื่อพวกเขารู้ทำไมพวกเขาไม่จัดการอะไรสักอย่างเลย ทำไมพวกเขาไม่ทำ และภาพก็ได้ตัดมาที่บาร์เหล้าของแช็กกี้ เราจะได้เห็นแช็กกี้กำลังกระทืบโจรสลัดขณะที่เธอได้คุยกับเลลี่ไปด้วย แช็กกี้ได้พูดขึ้นว่าเลลี่ซัง นายน่ะดื่มมากเกินไปแล้วนะ และเลลี่ก็ได้วางเครื่องดื่มของเขาไว้บนบาร์และพูดขึ้นว่า ฉันในตอนนี้น่ะเป็นแค่คนแก่แล้ว และนายพูดมากเกินไปแล้วเวก้าพัง ชายชราแก่ๆอย่างนายไม่ควรทำลายความตื่นเต้นของคนรุ่นใหม่นะ ไอ้โง่ และเลลี่ก็ได้พูดขึ้นต่อว่า ถึงเวลาที่พวกเขาจะได้สนุกแล้ว ใช่ไหมโรเจอร์ พร้อมกับยิ้มและนึกถึงอดีต แล้วก็จบกันไปแล้วนะครับกับสปอยวันพีซตอนที่ 1116 และต้องขอแจ้งตอนนี้ว่าอาทิตย์หน้านะครับวันพีซได้งดอีกแล้วนะครับ ยังไงก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ